สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook และ Socialcam นะครับผมก็ วันนี้นะครับเป้อัพรูปไปหลายรูปนะครับเพื่อนๆบอกโซมนะครับวันนี้ตากแดดออกจากบ้านไป มหาลัยนะครับ เรื่องมันมีอยู่ว่า ตอนสอบ defense นะครับผมก็คือสอบปากเปล่าขั้นสุดท้าย เป้ตอบคำถามอาจารย์ไม่ได้นะครับผม ก็อาจารย์ถามคำศัพท์มาสี่คำนะครับที่ให้อธิบายนะครับจริงๆก็อธิบายถูกแหละแต่อาจารย์ก็บอกว่า ไม่ถูกใจแกอะไรเงี้ยครับก็ โดนคัดสิบรอบ สิบรอบคือสิบหน้าครับ เปียเลยนะครับผมก็ขำๆไปนะครับแล้วลืมส่งนะครับอาจารย์ก็โทรมาโทรกับอาจารย์ที่ปรึกษาครับก็ฮาดีครับผม จบแล้วแต่ต้องไปส่งก่อนเดี๋ยวติดเดี๋ยวติดค้างครับมันเป็นเรื่องน่าอายมากครับไม่ส่งงานนะครับผมก็ ไม่ส่งเสร็จวันนี้ก็เลยถือโอกาสไปฟาร์มปลาทองมานะครับวันนี้ก็อัพรูปนะครับจริงๆไม่ใช่ฟาร์มปลาทองเป้หรอกครับก็เนี่ยเขาขายเอานะครับเพราะรู้จักกันนะครับพวกป้าๆลุงๆนะครับผมก็ ไปอุดหนุนเขามานะครับผมได้ฟรีมาด้วยตัวหนึ่งนะครับป้าไม่ขายครับบอกไม่ขายได้ฟอฟรีบ้างเลยยกให้ ก็ วันนี้จะบอกว่าเรื่องน่าอายมากไม่ได้ทาครีมออกจากบ้าน ร้อนนะครับผมวันนี้แบบหน้าโทรมแบบ ไม่คิดว่าวันนี้ทำไมหน้ามันแบบโดนแดดแล้วมันร้อนผิดปกติ กลับมาถึงบ้านไม่ได้ไม่ได้ทาครีมออกจากบ้านนะครับก็ผมแล้วถามว่า ก็ก็เป็นเรื่องที่ตลกแล้วเพื่อนๆหลายๆคนก็ชอบถามชอบมาแบบส่ง ทาง inbox มาว่า หน้าใสจังอะไรเงี้ย ชื่ออะไรครับหน้าใสจังอย่างเงี้ย อยากหน้าใสบ้างจังเลยทำยังไงบ้างอะไรเงี้ยก็บอกโอเคก็เลยแนะนำไปหลายๆคนก็เงียบไปหลายคนก็ อ่านแล้วก็ไม่ตอบนะครับอะไรเงี้ยก็หาดีครับก็ไม่ซีเรียสนะครับผมก็อยากใช้ก็ <coughs> ก็มาใช้เอานะครับผมก็คือเป้ถามว่าเป้เป้อยากขายของไหมเป้อยากขายของมากนะครับผมแต่ เมื่อก่อนว่าเป้เป็นตัวแทนขายเป้ไม่ใช่เจ้าของครีมนะครับผมแต่หลายหลายคนบอกว่าเป้ขายยิ่งกว่าเจ้าของครีมบอกจริงๆแล้วไม่ใช่ครับเป้ไม่ใช่เจ้าของครีม เอ่อที่เป้กล้าบอกว่าครีมมันดีก็เพราะใช้มากับตัวนะครับผม เป้ไม่รู้ว่าครีมตัวอื่นจะดีจากไหนเมื่อก่อนเคยใช้ตัวอื่นมา หน้าก็ไม่เห็นดีกว่าเดิมนะครับผมก็พอมาใช้เทอริเต้ก็มั่นใจว่าในความใสว่าหน้าหน้าเป้ดีกว่าเดิมเยอะมากถามว่าดีตอนนี้ดีไหม ก็ไม่ได้ดีมากนะครับผมแต่ว่า มันดีกว่าที่เป็นมาก่อนเยอะมากนะเดี๋ยวไปใช้ดูรูปมาก่อนนะครับผมนี่ <coughs> นี่ครับรูปเป้มาก่อนเห็นไหมดัดฟันเนี่ยครับนี่ก็ดัดฟันอย่างเดียว ผิวหน้านะครับดำคล้ำนะครับผมก็แบบว่าตากแดดมากส่วนอีกรูปหนึ่งเป็นรูปนี้ดูสิที่หน้า เห็นไหมครับ มีรอยแผลเป็นด้วยนะครับผมยิ่งดูที่หน้าเนี่ย ดูนะครับ มีรอยเห็นปะแผลเป็นเนี่ยเต็มอันนี้มีไหม ไม่มีนะครับ มันก็ช่วยได้เชอริเต้ช่วยได้จริงๆนะครับผมก็นี่ถ้าไม่เชื่อนะว่าเป็นรูปจริงเดี๋ยวจะให้ดู โชว์นูดนี่ครับแผลเป็นที่ไหล่ในรูปเมื่อกี้ครับอันเดียวกันนะครับผมก็ไม่หายนะครับผมเพราะว่ามันเป็นอยู่ที่ไหล่โยกไปโยกมาเนี้ยยังไงมันก็ไม่หาย เอ่อถามว่า <coughs> มีเพื่อนๆหลายคนถามว่าถ้าเกิดอยากจะใช้นะครับเพิ่งใช้ไม่เคยใช้เนี่ยอยากจะแนะนำเป็นตัวไหนนะครับสำหรับเป้ตัวแรกที่เป้ใช้นะครับของชิเต้ก็เป็นตัวนี้ครับ <coughs> เป็นครีมบำรุงเชอริเต้นี่เดี๋ยวให้ดูกล่องมัน โอ้ยด้านผิดอันนี้ครับ อันนี้เป็นกล่องมันนะครับผมก็ข้างกล่องราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาท แต่ทางเชอริเต้นะครับเป็นโปรโมชั่นของเขาผมไม่รู้ว่าโปรโมชั่นของเขาจะนานแค่ไหนนะครับผม ขาย หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผมก็ คุ้ม หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเนี่ยสามสิบกรัมเนี่ยหลายๆคนบอกสามสิบกรัมโอ้ยครีมตัวอื่นทาแป๊บเดียวครับครีมตัวนี้ไม่จำเป็นว่าต้องโปะหน้าเหมือนที่คนอื่นเขาทากันนะครับ ครีมแต้มแต้มแต้มไม่พอทั่วหน้านะครับผมให้มีความรู้สึกว่าครีมทั่วหน้าทาเยอะไปก็เปลืองเท่านั้นนะครับผมถามว่าเปลืองดีไหมก็ดีถ้าเกิดเปลืองแล้วมีตังค์มาซื้อที่เป้ไปก็โอเคนะครับผม หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ตีขั้นต่ำใช้ได้สองเดือนตกกระปุกละแปดร้อยห้าสิบ บาทไอ้ต่อเดือนละแปดร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งการบำรุงหน้าเพราะหลายๆคนอยากจะสวยบำแปดร้อยห้าสิบ บาทไม่ใช่เงินที่มูลค่าเยอะมากมายเลยนะครับผมแต่คือบังเอิญว่ามันต้องซื้อกระปุกใหญ่มันถึงจะคุ้มนะครับสามสิบกรัม ก็ <coughs> ดีมากไหมเอ่อ อย่าหาว่าเป้โม้แล้วกันนะครับผมเป้ก็เป้ก็ดีในส่วนของที่เป้บอกเนาะคือ เอาแบบนี้แล้วกัน เชอริเต้เนี่ยมีตัวแทนขายอยู่หลายคนนะครับผมก็ เห็นเชอริเต้ที่ไหนนะครับก็คือเดี๋ยวถ้าหาว่าเป้ซื้อที่เป้เป้อยากขายของไปซื้อที่คนไหนก็ได้นะครับผมก็ราคาก็ ไม่รู้ว่าเขาขายกันยังไงแต่เป้ขายเท่านี้นะครับผมก็ ไปซื้อที่อื่นก็ได้แต่ให้ดีซื้อที่เป้นะครับผม นะอย่าลืมก็ตัวนี้นะครับดีช่วยอะไรบ้างช่วยให้หน้าสว่างกระจ่างใสเป้จะไม่ใช้คำว่าขาวนะครับผมคำว่าขาวนี้ถ้าคนดำมาใช้เนี่ย เกิดมาดำอย่างเงี้ยใช้ยังไงมันก็ไม่ขาวนะครับผมไม่ขาวอยู่แล้วไม่จัวแต่มันจะทำให้หน้าใสหน้าสว่างกว่าที่เคยเป็นอยู่คนที่เป็นรอยแดงที่เกิดสิวอะไรเงี้ยครับทาตัวนี้ไปเถอะนะครับทาไปสักพักหนึ่งนะครับผมแล้วจะรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงของมัน เอ่อ ถามว่า อืมแล้วช่วยได้ดิคนที่เป็นสิวตันนะบางคนนะครับเป็นสิวหลุมเนี่ยครับผม ใช้นะครับใช้ซาลิเต้มาประมาณ สามสี่ กระปุกนะครับจากคนที่เป็นหลุมเวอะหวะเนี่ยครับผม ตื้นหายนะครับผมก็ ไม่อยากโม้ครับผมก็ลองใช้เอาเองแล้วกันนะครับถามว่าผลิตภัณฑ์ชาลิเต้มีอะไรอีกนะครับผมที่แนะนำอันนี้เป็นครีมบำรุงนะครับ ตัวนี้ <coughs> ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้คือเซรั่มนะครับผม เซรั่มตัวนี้ครับผมอยู่ที่ราคาข้างขวดข้างกล่องมันนะครับ อยู่ที่ สองพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แต่ชาริเต้เขาช่วงนี้เป็นโปรโมชั่นของเขานะครับ ขายอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับผม ก็ สิบห้ามิลลิลิตรนะครับผม เซรั่มเนี่ยใช้ดีมากนะครับผม ก็ ช่วยยกกระชับหน้านะครับผม แล้วก็ รูขุมขนกว้างนะครับ ก็จะทำให้รูขุมขนเล็กลงนะครับผม ก็จะโอเคมาก คนที่เป็นรอยเหี่ยวย่นรอยอะไรเงี้ยครับ ใช้ครับ มันช่วยได้ครับ วิตามินเยอะนะครับผม ตัวนี้มีอย.ครีมก็เหมือนกันมีอย.นะครับผมก็อย.ถูกต้องตามกฎหมายนะครับผม ไม่ใช่อย.ลูกอม อย.ขนมก๊อบแก๊ปมาใส่นะครับ ไม่ใช่ ตัวต่อไปนะครับ ผมก็จะเป็นตัวนี้ เป็นมาสก์นะครับผม คือสามตัวนี้กลางคืนเป้จะใช้ตลอดนะครับผม ก็ถ้ากลางวันเป้ก็จะเพิ่มมาเป็นกันแดด กันแดดของของชาริเต้นะครับผมก็จะเป็นกันแดดเนื้อซิลิโคนบางเบานะครับผม ไม่ทำให้เป็นสิวอุดตัน แล้วก็ไม่วอกไม่เหนียวเหนอะหนะ ทาเข้าไปมันจะกลืนกับผิวหน้าเลยนะครับผมก็ถือว่าเทพมาก เอส พี เอฟ หกสิบ พี เอ บวกบวกนะครับผม ต่อมานะครับ กันแดดข้ามไป หามาสก์ต่อครับ มาสก์ตัวนี้นะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผม ยี่สิบ กรัม ใช้ดีมากนะครับผม เป้ให้เรียกว่ามาสก์เทพนะครับผมก็ ในเนื้อมาสก์นี่มีส่วนผสมของคอลลาเจนอยู่ด้วยนะครับผม ก็ทำให้หน้าชุ่มชื้น หน้านิ่ม หน้าใสนะครับผม มีอย.เหมือนกันครับผม ไม่ต้องห่วงผลิตภัณฑ์ของเชลเต้เขาดีจริงๆนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็อุดหนุนได้นะครับผม อย่างที่บอก อุดหนุนที่ใครก็ได้ แต่ถ้าให้ดีก็อุดหนุนที่เป้นะครับผมก็ยินดีนะครับ คนขายไม่ดุนะครับผม หลายๆคนเห็น Facebook แล้วบางทีอาจจะดุเดือดไปหน่อยบางครั้ง มันแล้วแต่กรณีไปนะครับผมก็ไม่ได้ด่าใครนะครับผมก็พูดลอยๆไปนะครับ ใครใครที่ทำตัวเองก็จะรู้ของเขาเองนะครับ เอ่อส่วนส่วนเป้ขายอะไรอีกครับวันนี้แปดนาทีแล้วนะตอนนี้เนี่ยขายอีกนิดนึง ส่วนเป็นน้ำหอมนะครับ น้ำหอมปรับอากาศเนี่ยครับผมอันนี้เป็นแพ็กเกจใหม่เป็นขวดใหม่นะครับ เป็นขวดทรงบอลลูน ก็ชุดหนึ่งสี่ร้อยบาทนะครับผมก็มีอะไรบ้างนะครับ <coughs> นี่ อันนี้คือกิน อ่า ก็จะมีดอกไม้แห้งหนึ่งดอกนะครับผม แล้วก็จะมีขวดสำหรับใส่น้ำหอม แล้วก็ขวดนึงเนี่ยบรรจุน้ำหอมอยู่ที่หนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับ ก็จะเป็นขวดใหญ่นี้ แต่ช่วงนี้เป็นโปรโมชั่นนะครับ เป้ใจดีนะครับ แถมอันเล็กให้นะครับผม อันนี้ดูก๊อกแก๊กมากแพ็กเกจ อันนี้เป็นสำหรับไว้ส่งให้ลูกค้าก็จะแพ็คแบบนี้ให้ แล้วก็ใส่กล่องแล้วก็จะใส่กันกระแทกอีกทีหนึ่งนะครับ สี่ร้อย บาทนะครับ ส่งฟรี อี เอ็ม เอส นะครับผม ใครที่จะซื้อพร้อมกับครีมนะครับ ก็ยินดีส่งให้นะครับผม เอ่อ สนใจก็ติดต่อนะครับ ใครอยากเป็นตัวแทนขายเนี่ยก็บอกนะครับ มีกลิ่นมีกลิ่นเยอะนะครับ เป้ก็จะมีราคาส่งให้อยู่นะครับ ในส่วนของน้ำหอมนะครับ ส่วนครีมเชลเต้เนี่ยครับ ถ้าเกิดอยากได้อยากเอาไปขายจริงๆครับ ก็สามารถติดต่อได้นะครับผม เดี๋ยวจัดให้นะครับผม เดี๋ยวจะคุยกับออฟฟิศให้ แล้วก็ให้คุยกันเอาเอง โอเค แล้วเดี๋ยวยังไงเป้ขอตัวก่อนแล้วกันครับ เก้านาทีกว่าละ คงน่าเบื่อน่ารำคาญแล้วละครับ โอเค แล้วยังไงใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเป้ได้ ใน Facebook หรือก็ ไลน์ ไอ ดี เป้นะครับ โอเค ยังไง ไปก่อนแล้วกันครับ บ๊ายบาย